สวัสดีครับ วันนี้นำมาดูป่าที่เราปลูก เป็นป่าผสมผสาน แบบป่า3อย่างประโยชน์4อย่างนะครับ ที่เราปลูกอยู่ในแปลงเกษตรของเราครับ ก็มีไม้ใช้งานไม้ผล ไม้เศรษฐกิจ มีไม้ประดู่ไม้สัก ไม้ยางนาครับ ผสมผสานหลายอย่างครับไม้ผลก็มีมะม่วงขนุน นะครับที่เราปลูกไว้ ในแปลงเกษตร ของเราครับ มันก็ไม้สักมันมี ป่านี่มันมีหลายรุ่นหลาย ปี4 ปี สูงสุดมี5 ปี 3 ปีผสมผสานเราปลูกเพิ่มขึ้นไปเรื่อยครับ มาจากป่าก็จะเป็นไม้ผล จะเป็น อินทผลัมครับ เป็นอินทผลัมทานผลสด นี่ครับอันนี้เป็นสระน้ำกลางสวนของเราเลยครับ ที่ฝากสระไปนู่นก็เป็น อินทผลัมทานผลสด ส่วนมากจะเป็นใบฮีเหลืองครับ เป็นต้นเนื้อเยื่อ ปลูกมาแล้วมีหลายรุ่นครับอายุ6 ปีก็มี3 ปี4 ปีครับ ให้ผลผลิตไปแล้วรุ่นแรกก็ให้3 ปีนี่เป็นปีที่3ครับ ให้ผลผลิตปีแรกก็มีครับมีหลายรุ่น นี่ครับสระกลางน้ำฝากสระไปก็จะเป็น สวนอินทผลัมก็จะมีคลองใส่ไก่ นี่นะครับ